คันมันอยู่ต่ำมันสิออก35เลยเลข735
งวดสีมานี่บอกว่าวันที่16นี่
แม่น แม่นคันมันต่ำว่าเลขสิสูงอยู่วันอาทิตย์น่ะ
เอาครับสวัสดีครับอีพ่อปีซ่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีเอา
สวัสดีค่ะ
เอาไปตาใส่กัน
หวัดดีจ้าพ่อปีซ่า
เดี๋ยวเอาตาใส่
โอ้ยว่าแม่นท่าไว้คักๆเลยเลขบ่ถูกบ่มาหา
เออมาบ่หลับบ่นั่นดอกให้เป็น
บ่มาหาแอดมินบ่ ว่าซั่น
ให้ไปตลอดให้ไปตลอด
เป็นหยังคือบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนมือแล้วพ่อ
รถสามล้อตาย
รถตาย
นั่งให้อยู่เฮียนสองมื้อพุ่น
ปาด
เมียกับเมียไปบอกสร้างมามันก็บ่ไป บ้านนี้ สร้างน้ำเพื่อนมา
จนนั่งไห้ที่บ่ได้ออกมาหาแอดมิน
หัวเทียนบอดซื่อๆน่ะเขาซื้อหัวเทียนมาใส่ให้ขี่ได้เลย
พ่อ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นเงิน
บัดนี้เลยมาได้แล้วเพราะว่ารถซ่อมได้แล้ว
มาได้แล้วไปเบิดแล้ว ตู้ ซอผ้าโศกก็ให้แล้วเรียก
โอ้
ไปเชียงใหม่แล้วให้แล้ว
รอมายาม
ให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่า
หมดแล้วตอนนี้
อันข้อยสิไปเชียงใหม่หาลูกชายกันไปซะซั่นดอกเลี้ยวจังมาเด้อซั่นดอกบอกแม่นวลไว้
เป็นไงงวดนี้พ่อ
ฮะ
เป็นไงความมั่นใจงวดวันที่ 16
งวดมันใจว่า เอาทองแทงไปแลกเอาทองเงินเส้นนั่นหนัก5 บาท ข่อยมีทองแทงหนึ่งข่อยได้
ฝันบ่นี่
ฝัน
โอ้
บ้านนี่ ผ้าข่อยเอาผ้าข่อยไปเลี่ยมไหมเลี่ยมทองไหม
เยี่ยมท่อง
ค่ะ
องค์นี้ไงนี่เอาเลี่ยมทองให้นี่นะข่อยสิแขวนองค์นี้แหละว่าซั่น แขวนเอามาแขวนหน้าตาลนี่ดิ ที่ไปแลกเอาอยู่ร้านเขาน่ะ ทองแทงเนี่ยแลกกัน
ฝันดีตัวนี้
แลกมันก็ได้ แทงละ200,000พุ่นแล้ว
โอ้
แต่ว่าข่อยซื้ออันข่อยแลกกัน5 บาทเพราะว่าเอานัก5 บาทเด้อเท่าใดก็สร้างมันแลกกันมัน กับร้านทอง ได้เอามา อันผ้าอันที่ขอให้เพิ่นเลี่ยมให้อยู่หั่นพ
อืม
เลี่ยมให้แล้วมาแขวนค้อนต้านนี่ หลังจากเฮ็ดเลขแล้วนี่ล่ะ เฮ็ดไว้แต่พุ่นนี่น่ะแต่บ่ได้มาหากันซื่อข่อยมาหมู่บ้านข่อยก็มานี่ปิดประตูไว้ ไปพุ่นก็ติดประตูไว้ออกพุ่นบัด
อืม
แต่ว่าเขาบ่ไปแว่เสี้ยนใดจักเสี้ยน
อืม มื้อนี้เลยมาพ้อแล้ว
แม่นสิมาสองหม่องเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
มาหา แม่นวลกับโชคชัยเท่านี้ เท่านี้ล่ะงวดนี้
มื้อนี้มานี่ได้สูตรใดมาพ่อ
สูตรอุดรนี่แหละ
สูตรอุดร
แม่น
บ่แม่นสูตรอุบล
สูตรอุบลบ่เอาแล้ว
บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้วเอาสูตรอุดรเลย มันกลายมาเป็นสูตรอุดรแล้ว
มันเป็นจั่งใดสูตรอุดร
สูตรอุดรมัน
ถือว่าเป็นงวดแรกต่อสันสูตรอุดร
งวดแรกนี่ล่ะ
เอา
สิบ่พลาดดอก
งวดแรกแหกมานบ่น้อบาด
งวดแรกแหกหมาน เอาเด่นบักสุดยอดเด้อ
ตัวใดพ่อ
เด่นบักสุดยอดตามที่คิดมาเนี่ย คิดคักคิดแน่แล้วเด่น5กับ3เท่านั้นสองตัวเนี่ยเด่น5รอง3เท่านี้ล่ะ
เด่นห้ารองสาม
ครับเด่นสุดยอด5นี่มาสุดยอดเลย 1000% เลย5นี่
ค่ะ
ตัวที่ 3ก็เป็น 9ฮะ
คันบ่มีเด้พ่อ คันบ่มีเด้
บอกปู่แล้วผมหันเอาแนวตอนง่วงมาขีบทำมาตอกก็จะเนาะ
ถ้าหาบ่มา
มีท่า
หาบ่มา
โอ
กันหากับ3
้
เอาแนวมาตอนรถบ่
บ่มา
เพื่อตอนหามในตัว
กันหากับ 3บ่มาเนี่ย
คือใจเด็ดแต่
ปัญหากับสารเมื่อมาตอกหำรถซั่นน่ะว่า
อ๋อสุด
ไม่สิบ่สูญพันธุ์ซะบ่น้อบาด
ไม่
นี่ค่ะ
นี้
มันทุนพันรถซั่นว่าคันบ่มาอีหลีซั่นดอก
ตัวนี้
เอาเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่พ่อมีตัวใดแหน่สูตรอุดรงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้
เออ สูตรนี่เนาะมันผมเด่นให้บักสุดยอดเลยไผสิวางได้ก็สร้างพ่อใหญ่ปรีชา ให้หาตัวเดียว สายหลุดสายวิ่งมันน่ะ อันตัวรองก็คือ3มัน5กับ3เท่านี้แหละครับเด่น5รอง3 5นี่มา 1,000% นี่แล้ว ให้ 1,000% มัน
ห้ามาเป็นล้านบ่พ่อ
ครับ โตข่อยบ่ขีดเส้นใต้ให้มื้อนี้ข่อยสิไปเอาลอตเตอรี่ไว้มื้อนี้สิหาซื้อจักคู่อยู่ ว่าจะเอา12ล้าน735มันเนาะ735แต่ว่าขอยขีดเส้นใต้ โตข่อยสัญญาแล้วกับเจ้าของ ข่อยมัก ถ้าเป็นครูเนาะ มันสิออกคือเก่าเนี่ยวัน บางหันมันออก8 9 8บาดนี้ข่อยก็ให้ตัวข่อยเด่นคักเด่นสุดยอด349ตัวรองข่อยก็319นี่ล่ะ ให้สี่หางเด้อ
เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่สุดเต็ม
ชุดเต็มบ่
ค่ะ
ตัวแรกก็735ตัวที่สองก็139 349 319เต็มเด้อ
สองตัวพอ
สองตัวให้43 58 58แล้วก็83 59เท่านี้แหละครับ
ไปกลับด้วย
ไปกลับด้วย
บนล่าง
43บนล่างครับ สองตัว สองตัวเจ้าก็ซื้อเอาหางมันตัวนอนบ่
แม่น
นั่น เจ้าก็ซื้อ35 39 49 19แต่ว่าข่อยมันเป็นคนพ่อใหญ่ปรีชาเนี่ย มันได้โม้นี่บ่กลับก็ได้ข่อยน่ะ
อืม
ตรงๆเลยข่อยเป็นจังซั่นถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปโลดว่าน่ะแต่พี่น้องให้อย่ากลับอยู่เพิ่นน่ะ
ไว้
ซื้อเลขบ่กลับตับแตก
สำหรับ พี่น้อง FC นี่ให้กลับให้ไปกลับ แต่ว่าพ่อปีซ่านี่ตรงๆ
ตรงๆโลดคือว่าหันน่ะว่าหันข่อยก็ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง87น่ะ ข่อยซื้อ86กับ87น่ะอย่างละใบ
แน่ คือบ่บอกพี่น้องนำแหน่อันบอกพี่น้องมันคือบ่ถูก
โอ้สุดแรกข่อย ก็ให้
อ่ะพอ
798เลยเลขข่อยสุดแรกแต่ว่าข่อยบ่ให้เบิ่งซื่อ เพราะว่าเลขมันศูนย์มาแห้งโพดวันน่ะ
โอ้
ข่อยเลยเอาศูนย์ใส่มัน
ย
แม่น
ศูนย์เลยบ่มีซ้ำ
บ่มีจ้อยทางมันเถอะ
แนวทางพ่อใหญ่ปรีชา
บัดนี้ข่อยถิ่มเลยศูนย์บ่เอามาใส่เลย ถิ่มบ่มาศูนย์มัน
วันนี้ยังมา วันนี้
ห้ามาครับ
มาหลายปานใด
1,000% 5
5มา 1000%
5กับ9นี่มา 1000% เลยสองตัวนี่
เนี่ยคือไปเก้านี่
เอาเก้าข่อยกับตัวสุดท้ายข่อยเด้
อืม
ข่อยใส่เบิดน่ะเลขข่อยก็มีแต่เก้าตัวเห็นบ่น่ะ
อืม
5 กับ 9
แม่น
5 กับ 9
แต่ว่าเขียนลงให้5กับ3
5กับ3เพราะว่าเด่น5รอง3กับ9เจ้าเก้าว่าเจ้าว่ามันหลายข่อยเลยบ่ลง
เออก็เว้าสู่พี่น้องเพิ่น
ค่ะ
บ่ลงมัน
ฟังก็ได้ดอก
เอาสองตัวก็พอแล้วพอแห้งแล้วสามตัวนี่มาแท้แน่นอนให้
ค่ะ
1000% ละสามตัวนี่
สามตัวมีตัวใดแน่พ่อ
5เด่น5รอง3กับ9 สุดท้าย
โอ
โอ้สายวิ่ง
้ สายวิ่งสายรูด
สายวิ่งสายวิ่งสายหลุด
อืม
มี5มี3มี9มาแท้
เฮ้ย
1000%
1000% เฮ้ยเจ้าจะซื้อ935ก็ได้539ก็ได้ว่าเถอะ
อืม
ตัวข่อยเด่นคักนี่เด่นสุดยอดเด้
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ตัววิ่งข่อยสายวิ่งสายหลุด
สามตัวพ่อมักตัวใดพ่อ สามตัวมักตัวใดครับ
ก็มาคักคือสีเส้นใต้ให้น่ะ
ตัวใดพ่อ
349กับ319นี่แหละ
ตัวมากตัวสอบ
สองตัวเดี๋ยวพ่อมักตัวใดบ้าง
สองตัวก็มัก57 58ทุก ลงไว้เอาสิไล่ฟังกันเลขสิออกวันอาทิตย์เนาะ1วันอาทิตย์2วันจันทร์3อังคาร4วันพุธ5วันพฤหัส6วันศุกร์ แม่นบ่5วันศุกร์ที่เนาะ
6 วันศุกร์ 6 วันศุกร์
6 วันศุกร์ 7วันเสาร์ โอ้ เอาอะไรไหม
1วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
1วันอาทิตย์2วันจันทร์สันตัว
บาทตัวสุดท้ายมันเป็น
ว้าวว้าว
อ้าวเด่นบักสุดยอดเอาบอกพระสุตัวก่อนเนาะ
ครับ
จ้า
สามตัวก็ให้735 139 349 319บนอย่างเดียวนั่นอันสำหรับพ่อใหญ่พิชาเนี่ย เอาหางมันโหลดสองตัว มันสองตัวล่างมัน ตัวแรกก็ให้43 58 59ได้83เท่านี้แหละครับหมดแล้ว
เอายกเพิ่นเบิ่งพ่อ
ตัวเด่นบัดเนี่ยเอาเดี๋ยวยกให้เบิ่ง เด่นบักสุดยอดคือเศษสินใต้สีเหลืองนะครับเด้อ เด่นสุดยอด มาลำดับหนึ่ง349 319บน ล่างก็ให้ จำง่าย เอาให้เล็กน้อยไปซื้อก็ได้จำง่ายเอาสูเอาเลขกัน58กับ59มาให้กูได้เลขพ่อใหญ่พิชาอยู่ล่างพร้อม ไม่ต้องไปขึ้นบน
พ่อปรีชา
นั่น
โม่บ่นี่โม่บ่
บ่ได้โม้หรอกคัน
พ่อปรีชาบ่ได้โม่เด้อของ
คักๆเลย
ใหญ่
แท้
คัน
ปรีชาไม่ได้โม
พี่น้อง
ห้ากับสามกับเก้ามาเนี่ยเอาแนวตอนค่อยมาขีบหำตอกรถ
้
มีท่าพร้อมพี่น้องเอ้
ท่าเลย
ท่ามีท่า
ย
0,000 ละบาท
ชุดนี้พ่อใหญ่
ท่าคีบ
ศูนย์พันรถ
ปรีชาท้า
หำแล้วบาดนี้
ให้มันศูนย์พันรถอย่าให้มันได้บอกเลข มันบ่มาดีบ่
ท่าคีบหำแล้ว
ฮะ
โอเค เอาแคปๆ ได้ครับ
อ้าว แคปหน้าจอเด้อครับ ว่าจะสิบซ่าบอกไปคือเก่าเด้อ อันนี้มันเข้ากับเข้าคักเข้าแน่เนาะ เลขบ่ได้กลับ
ตัวมักตัวชอบตัวใดพ่อ
มักคักมักแน่ก็ 49 ครับ เป็น 19 นะครับ มักคักมักแน่ให้สองหางเนี่ย
ถ้าบ่มา
เออ บ่มา มาตอนหำรถ
มาตอนหำพ่อปรีชาได้ครับพี่น้อง
อยู่ล่างก็มักคักมักแน่คือ 58 59 เนี่ยครับ เท่านั้นล่ะ หาย่างก็สองหางครับ
ขอบคุณอีพ่อหลาย
ว่าเลขออกแล้ว